นะคะ เป็นบวบนะบวบ สุดท้ายเลยขั้นตอนสุดท้ายที่จะใส่สักหน่อย ถั่วงอกก็ผัดอร่อยนะคะเพื่อน มีเต้าหู้ใส่ก็ยิ่งดีนะ แต่ถ้าบ่มีเต้าหู้นะคะเนาะ ตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาว กินพาเที่ยวนะคะ อร่อยเวอร์เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตาลนิดนึง ตาลนิดนึง ใช่ การมีถั่วงอกเหลืออยู่นะคะ ล้างมาใส่กินพาเที่ยวนะคะ อร่อยเวอร์เลยค่ะ ตาลนิดนึง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะทุกคน จากครัวบ้านๆฝรั่งเศสมาดามนารีพา ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ See you นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะทุกคน จากครัวบ้านๆฝรั่งเศสมาดามนารีพา
Tam sont
หมูลงกระเทียมลง นะ อันนี้จะใส่สักหน่อย ใช่ การมีถั่วงอกเหลืออยู่นะคะ ล้างมาใส่ ประมาณนี้ค่ะ เผ็ดลงไปค่ะเพื่อนๆ กิจวัตรประจำวันนะคะทำกับข้าวนะคะ ในบ้านแม่เรือน วิถีชีวิตที่อยู่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ
Elle est où ma télécommande, là?
ใส่พริกลงไป ตั้งเดมอเชพริกแดงพริกหยวกแดงเขียวเผ็ดนะคะตัวเขียวนะคะนะ
Elle est où ma télécommande, là?
ใส่พริกลงไป ตั้งเดมอเช พริกแดงพริกหยวกแดงเขียวเผ็ดนะคะตัวเขียวนะคะนะ ใช่ การมีถั่วงอกเหลืออยู่นะคะ ล้างมาใส่เผ็ดลงไปค่ะเพื่อนๆ กิจวัตรประจำวันนะคะทำกับข้าวนะคะ ในบ้านแม่เรือน วิถีชีวิต
Qu'on tourne je cours.
หมูลงกระเทียมลง นะ
Et
ใช่ การมีถั่วงอกเหลืออยู่นะคะ ล้างมาใส่ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆใช่ การมีถั่วงอกเหลืออยู่นะคะ ล้างมาใส่
Ce midi, je mangerai un truc normal.
เอ้ย เอาหมูลงกระเทียมลงนะคะข้าวให้อร่อย ผักแป๊บเดียวก็สุกนะคะ แป๊บเดียวก็สุกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง แล้วนี่ก็อร่อยแล้วนะคะค่ะ สุกแป๊บเดียวถั่วงอกก็ผัดอร่อยนะคะเพื่อน มีเต้าหู้ใส่ก็ยิ่งดีนะ แต่ถ้าบ่มีเต้าหู้นะคะเนาะ
Ce midi, je mangerai un truc normal.
เอ้ย เอาหมูลงกระเทียมลงนะคะข้าวให้อร่อย ผักแป๊บเดียวก็สุกนะคะ แป๊บเดียวก็สุกนะคะ ข้าวให้อร่อย ผักแป๊บเดียวก็สุกนะคะ แป๊บเดียวก็สุกนะคะ ซีอิ๊วขาว บ้านๆของแม่บ้านแม่เรือนฝรั่งเศสตอนใต้นะคะ
Ce midi, je mangerai un plat normal.
เอ้ย เอาหมูลงกระเทียมลงนะคะ คั่วสักหน่อยนะคะ ชอบกินผักค่ะบ้านนี้นะคะ บ้านนี้ชอบกินผักค่ะเพื่อนๆนะคะ กินพาเที่ยวนะคะ อร่อยเวอร์เลยค่ะ มันก็สุกไปแล้วนะคะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะเนาะ ผงปรุงรสนะคะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะค่ะ สุกแป๊บเดียว ผงปรุงรสนะคะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะค่ะ สุกแป๊บเดียวนะคะเป็นบวบนะเป็นบวบ สุดท้ายเลยขั้นตอนสุด ตาลนิดนึง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆข้าวให้อร่อย
ผักแป๊บเดียวก็สุกนะคะ แป๊บเดียวก็สุกนะคะ
ซีอิ๊วนะคะก็ประมาณนี้นะคะ เผ็ดลงไปค่ะเพื่อนๆ กิจวัตรประจำวันนะคะทำกับข้าวนะคะ ในบ้านแม่เรือน วิถีชีวิตอันนี้จะใส่สักหน่อย ผงปรุงรสนะคะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ สุกแป๊บเดียวถั่วงอกก็ผัดอร่อยนะคะเพื่อน มีเต้าหู้ใส่ก็ยิ่งดีนะ แต่ถ้าบ่มีเต้าหู้นะคะเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะทุกคน จากครัวบ้านๆ ฝรั่งเศสมาดามนารีพา ซีอิ๊วขาว ประมาณนี้ค่ะ อันนี้